ไป โยกไป โยกไป เดี๋ยว สมควรแก่เวลาแล้ว
ทุกห้องสุวรรณเรียบร้อย เชิญทองคำขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกไม้ไฟได้หลายๆ ขอทีมงานกระรอกน้อย จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
แล่
นเลยนะครับ แล่นเลย
กลับมาตรงแล้วครับ ไป ไปลูกเอ้ย
ไปกันไปครับ ยังไม่สรุปก็มีไปสูงอยู่ เบรก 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 ระวัง
เริ่มเมื่อยแล้ว
เริ่มเมื่อยแล้ว
กลับมาที่ตัวบนแล้ว
กลับมาวนแล้วนะครับ
กลับมาเงินมาวนแต่ยังพอพอนะ 140 ผ่านไป
140 คะแนนผ่านไปนะครับ ทีมงานกระรอกน้อยนะครับ
โอ้ย เสียเวลาไปประมาณหลาย หลายปีแน่
กลับมาวนแล้วก็ยังพอมีอยู่นะครับ พอมีอยู่เด้อ ยังบ่สนุกครับ
ยังไม่สนุก
อาการเริ่มดีขึ้น แต่ระดับมันก็ต่ำลงมาเรื่อย
ๆ ต่อไปไฟหัวไฟหัว
ครับ เบิ่งกันนำ
ได้กับช่วง
ครับ กำลังจะ 190
แม่จะมา
ครับ ตอนนี้นะครับ บั้งไฟดวงนี้ ครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลข 90 นะครับ
ครับ
เบิ่งเลยนะครับ เป็นกำลังใจ เกาะเจาะ เกาะเจาะ 55
ครับ
เบิ่งเลข 90 นะครับ 60 ผ่าน
โอ้ย หายไปไหนแล้วตัวแต่ยางงานตลอดเลย
กระรอกกินเสือ 70 ผ่าน ที่ใหญ่ที่บัตร
ครับ กับยังกำลังกลางอากาศนะครับ คอยยกคอยลดระดับ ตามมา เติม
280
280 คะแนนนะครับ ทีมงานกระรอกน้อย